ส่งงานประตูไฟฟ้า สองหมื่นแปดพัน นะครับ สั่งงานที่มือเปิดครับ สั่งปิดครับ จุดนี้จะมีเซ็นเซอร์ยางกันหนีบให้ด้วยนะครับ เวลาประตูมาโดนตัวเรานิดนึงนะครับ ประตูจะถอยกลับนะครับ จุดนี้ยังสั่งหยุดได้ด้วยนะครับ เวลาสั่งมา สั่งหยุดนะครับ หรือว่าจะสั่งเปิดต่อ สั่งหยุด หรือว่าจะสั่งปิดนะครับ มีสวิตช์สั่งงานที่หน้าปัดให้ด้วยนะครับ ชุดนี้จะเพิ่มรีโมทแบบกุญแจพับนะครับ มีกันขโมยให้ด้วยนะครับ ชุดนี้จะเพิ่มต่างหากนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ